นี่แหละครับหน้าตาฝ่าที่จะสำเร็จได้ใช้กี่ปีเวลา
เกือบ30 ปีครับ
30 ปีครับฝ่าที่จะเป็นแบบนี้นะจะฝักตรงๆอะไรแบบนี้30 ปีให้เนื้อเยอะอย่างเงี้ยอาจารย์มั่นใจแค่ไหนในฐานะนักวิจัยว่าจะได้รับเป็นประโยชน์ต่อนำไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าต่อไปมะขาม
เป็นประโยชน์แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าในการแปรรูปมะขามเปรี้ยวเนี่ยครับก็คือแปรรูปฝักดิบซึ่งพันธุ์ทั้ง3พันธุ์ของเราเนี่ยตอบโจทย์ของการแปรรูปฝักดิบก็คือนำไปดองไปแช่อิ่มเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีลักษณะฝักตรงแล้วก็เนื้อเยอะ
ครับ
ฝักอ้วน ส่วนเนื้อมะขามเปียกนะครับซึ่งตลาดต้องการคือเนื้อสีน้ำตาล
อืม
โทนสีน้ำตาลหรือน้ำตาลแดงนะครับซึ่งทั้ง3พันธุ์ของเรามีโทนสี
อืม
น้ำตาลนี้ตอบโจทย์กับตลาดผู้บริโภคนะครับและความเปรี้ยวก็ไม่ได้เปรี้ยวจัด
อืม
เปรี้ยวในปริมาณที่พอเหมาะรสชาติกลมกล่อม
อืมครับครับ ก็ผมสรุปให้คุณผู้ชมที่สนใจอีกทีหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ต้นพันธุ์มีจำหน่ายในงานเกษตรแฟร์ด้วยมาเที่ยวได้ระหว่างวันที่
2 ถึง 10 กุมภาพันธ์
2 ถึง 10 กุมภาพันธ์นี้
บริเวณตึกม.เกษตรอาคารวชิรานุสรณ์
อ๋อจะมีต้นพันธุ์ราคาพิเศษไหมในโอกาสเกษตรแฟร์เนี่ย
เป็นราคาเปิดตัวนี่ก็
เท่าไหร่ครับแย้มหน่อยแย้มหน่อย
เป็นร้อยครับ
อ๋อเป็นร้อยเลยเหรอ <laughs> เป็นร้อยนี่ 100 200 ไหม
ให้เหมาะสมกับ30 ปีที่รอคอยนะครับ
โอ้30 ปีที่รอคอย <laughs> ก็ถือว่าเป็นร้อยนะเดี๋ยวใกล้ๆวันร้อยต้นๆหรือร้อยปลายๆครับ
ก็ค่อยดูราคากันวันเปิดตัวนะครับ
อ๋อยังไม่แย้มนะเผื่อว่าคุณผู้ชมเกษตรกรจะได้เตรียมเงินก่อนเตรียมตังก่อน
แต่1 ไร่ก็ปลูกเพียง25 ต้น
<laughs> ฮะ
1 ไร่ก็ปลูกเพียง25 ต้น
1 ไร่ 25 ต้น
ก็ถือว่าลงทุนต่อไร่ไม่แพงนะ
ใช้จำนวน ไม่สูง
ระยะห่างเท่าไหร่25 ต้นเหมือนทุเรียนเลยนะเนี่ย
8 คูณ 8
ฮะ
8 คูณ 8
8 คูณ 8
อ๋อระยะใกล้เคียงกับทุเรียนเลยนะแปดกี่ปีออกผลครับ
3 ปีครับ
3 ปี
เนื่องจากเป็นต้นต่อกิ่ง
อ๋อต้นเจ็บยอด
ใช้เวลาแค่ 3 ปีก็ออกฝักแล้วครับ
อืมครับผม
ลงทุนต่อไร่ก็จะไม่สูงมาก
ไม่สูงมากนะครับครับครับ
ด้วยปริมาณจำนวนต้นที่เราจะปลูกในพื้นที่ต่อไร่เนี่ย
เหมาะกับพื้นที่ที่ต้องการปลูกเพื่อ เรียกว่า ทนแล้งด้วยนะครับ
อ๋อใช้น้ำน้อยเหรอครับ
แล้วก็ปลอดภาษี
อ๋ออย่างภาคใต้นี่ปลูกได้ไหมฝนชื้น
ได้ครับปลูกได้ปลูกได้
ก็เรียกว่าความชื้นสูง
เอางี้ตรงไหนที่มีต้นมะขามพื้นบ้านอยู่ปลูกได้หมด
อ๋อ ปลูกได้เลยอ๋อง่ายๆเลยครับพี่น้องมะขามก็เป็นพืชข้างบ้านอยู่แล้ว ก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับ นี่ครับ I love KU I love เกษตรศาสตร์ University ครับ